โอ้โห สนุกสนานเฮฮานะครับ เห็น acting ของลุง ฝนตกฟ้าแลบฟ้าร้อง ฟ้าเปรี้ยงป้างปืดปาดนะ โอ้โหลุงออกรอดหรือเปล่าเนาะประมาณนั้นนะครับ ขอบคุณครับและขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะฮะคุณ you smile happy happiness โอเคนะเอาละ ขออนุญาตติลุงหน่อยได้ไหมครับ โอ้โหลุงนี่ชอบจัง เรื่องของคำว่าแชร์กับคำว่าคิดต่างเนี่ยนะคิดต่างกันก็มาคุยกันสนทนากันแล้วก็แชร์กันแล้วมันจะเพิ่ม อัปเดตอัปเกรดด้วยนะฮะอัปเกรดตัวเองให้มันเพิ่มในทางที่มันดีขึ้นเจริญงอกงามขึ้นนะครับเอาล่ะกลับมาถึง สิ่งที่ลุงยึดถือเชื่อมั่นเป็นสิ่งที่ดีครับ แต่ควรดำเนินในทางสายกลางด้วยนะครับ จะไม่เป็นภัยแก่ตัวเองโอ้โห Thank you very big ครับท่าน นะ ที่เตือนลุงได้อย่างลงตัวที่สุดครับผม น้อยรายมากครับที่จะมีผู้คน เตือนตัวลุง คือเห็นลุงทำอะไรต่างๆค่อนข้างจะ over acting มันก็เหมือนกับว่าสุดโต่งประมาณนั้นนะครับ จริงๆมันเป็นผลลัพธ์ครับท่าน ไอ้ผลลัพธ์ที่ลุงทำให้ฝนตกนะ ลุงทำมาตั้งแต่ ปีสองห้าสี่สองนะครับ อันนี้มันสองห้าหกห้า ลุงก็ติดตามสถิติของลุงมาตลอดนะครับ มันมีอยู่จุดหนึ่งมันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ทางการทางโลกเขาทดลองนิวคงนิวเคลียร์กันนะครับ นะ ถ้าหากว่านิวเคลียร์มันเกิดมาเนี่ย มันตีมันแตกบ้านเขา แต่มันมาในชั้นบรรยากาศเขาเรียกว่า action chain แปลว่าปฏิกิริยาลูกโซ่มันจะไปทั้งหมดกว้างขวางใหญ่โตมากเลย เอาล่ะสมมติว่ามันมาจากเกาหลีเหนือกันแล้วกันนะหรือในโลกนี้ที่ไหนก็ตามทีมันรุนแรงมาก มันก็จะมาหาบ้านเราเนี่ยครับ ถ้าหากว่าลุงทำให้ฝนตก ลุงทำตั้งแต่ปีสี่สองอย่าลืมนะ มาถึงปีนี้แต่หากที่มันชัดที่สุดเอาล่ะสมมติว่านิวเคลียร์มันมาระเบิดนิวเคลียร์ว่า ลุงก็ทำฝนเอาไว้ มันก็เหมือนกับเป็นการมุงหลังคาหรือม่านบาเรียคนไหนที่ดูหนังบ่อยๆนะครับหรือจะเป็นอะไรต่างกัน กันอะไร กันปฏิกิริยานิวเคลียร์ มันรุนแรงเหลือเกินนะครับเพื่อป้องกันคนในบ้านเรา หรือคนในโซนไหนก็ตามที่ได้รับ อานิสงส์ร่วมกันจะเป็น จะเป็นเวียดนามจะเป็นลาวจะเป็นพม่าจะเป็นไทยจะเป็นเขมรเหล่านี้เป็นต้นนะครับกัมพูชาเนี่ย ก็เชื่อว่าน่าจะได้รับการปกป้องคุ้มครองลุงก็คิดกันอยู่อย่างนี้เพราะเชื่อเหลือเกินว่าเป็นไปได้สูงครับนิวเคลียร์ที่มันจะมาภายในสามเดือนนี้หรือไม่ หรือไม่สามเดือนอันตรายเนี่ยเพราะว่าทางยูเครนรุนแรงร้อนแรงมากในขณะนี้ ถ้าหากว่าลุงคิดไว้เช่นที่ว่านี้ลุงก็ทำมาฝนมันก็ตกจริง มันก็เป็นผลลัพธ์ของมันถ้ามาฝนตกจริง คนที่ติดตามงานของลุงนะครับวางลุงก็วางไทม์ไลน์เรียบร้อยแล้วว่า จะทำให้ฝนตก ลุงเริ่มมาตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับที่ยอดเขาวงพระจันทร์วันนั้นก็ฝนตกจริงๆอำเภอพวกโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีจนกระทั่งถึงวันที่สิบห้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนี่ยฮะไทม์ไลน์เราก็วางไว้เรียบร้อยแล้วทีนี้เมื่อวันที่ยี่สิบสองที่ผ่านมามีนาเนี่ยครับที่มันเกิดขึ้นที่ดอยถนน อย่างที่ลุงไม่พักนั่นนะครับ มันเกิดผลกันมาอย่างค่อนข้างจะลงตัวมากที่สุดตลอด ที่ลุงทำมาตั้งแต่ ปีสี่สิบ สี่สิบสองนู่นนะครับอันนี้มันชัดเจนที่สุดแล้วล่ะครับมันโป๊ะเชี่ยชั่วช้ามันลงตัวทุกรูปแบบเลย มันก็เลย overacting อย่างหนักเลย แล้วท่านก็อืมให้ รักษาทางสายกลางหน่อยก็แปลว่ารู้เรื่องของลุงมาพอประมาณ เอาเถอะ ก็เป็นการขอบคุณอย่างยิ่งที่ตักเตือนมา แล้วลุงก็จะพยายามรักษาความสมดุลเอาไว้ในการแสดงออกไม่ให้มากจนเกินไปเพราะว่าจะมีผู้คนรับไม่ได้ก็ไม่เป็นไรหรอกครับ นะคนที่รับได้ก็รับได้ไป ส่วนมากจะไม่มีคนรับไม่ได้เพราะว่ามันมีที่ไหนมนุษย์โลกคนคนหนึ่งนะไอ้ขันตัวนี้มันสายล่อฟ้าอย่างดีนะครับเนี่ยมา <laughs> นะตีเป้งเข้าไปทีเนี่ยนะเนี่ยอืม เห็นไหมฮะ สายล่อฟ้าอย่างเดียวทำไมลุงหน่องที่ไม่กลัวเพราะว่าลุงรู้เข้าใจธรรมชาติดีก็แค่นั้นเองครับนะลุงใช้ศาสตร์อยู่สี่ศาสตร์นะฮะในการทำฝนเนี่ย ธรรมศาสตร์ศาสตร์ธรรมชาติพุทธศาสตร์อธิบายผ่านพุทธศาสตร์และจิตศาสตร์รวมทั้งวิทยาศาสตร์วิทยาศาสตร์ก็คือเรื่องของอิเล็กตรอนโปรตอนนั่นนะครับ ก็สามารถที่จะ ทำให้ ได้บูรณาการกัน นั่นมันลงตัว ถ้าเป็นไปได้นะครับว่าสมมุติว่ากันแล้วกันนะคนคนหนึ่งสามารถทำให้ฝนตกได้ ผมว่าโลกใบนี้เขาพูดกันคำว่าโลกร้อนโลกร้อนโลกร้อน climate change อะไรที่เขาพูดถึงกัน มันก็น่าจะ ไม่ร้อนต่อไปละมั้งเพราะมีคนทำให้ฝนตกได้นะถ้าเรามองในภาพของแมคโครเราต้องได้รูปแบบนั้น ส่วนไมโครคือวัน by วันก็มักจะเป็น ห่วงเป็นใยลุงเนาะ ก็ ขอบคุณมากที่เป็นห่วงเป็นใยลุงเอาไว้หลายๆท่านด้วยในขณะเดียวกัน ลุงก็โดยรวมแล้ว ลุงก็กลัวเจ็บกลัวตายเหมือนกันนั่นแหละครับ นะภายใต้เงื่อนไขความ กลัวเจ็บกลัวตายก็ต้องรู้ว่าเราคือใครเรารู้เข้าใจเรื่องอะไร การสิ่งที่ลุงทำนั้นมันให้ประโยชน์กับอะไรประโยชน์กับต้นไม้ใบหญ้าพืชสัตว์เหล่านี้เป็นต้นมนุษย์ก็ได้รับสิ่งเป็นอานิสงส์ร่วมกัน ลุงก็คิดรูปแบบนี้ ก็น่าจะเป็นประโยชน์ตนและก็ประโยชน์ท่าน ท่านทั้งหลายก็คือภาพของแมคโครประโยชน์ตนก็คือตัวเองก็แค่ไมโครเล็กนิดเดียวเอง ถ้ามันเกิดดีมีประสิทธิภาพเกิดประสิทธิผลในขณะนี้ก็ถือว่าภาพรวมจริงๆนะฮะมันก็จะรับประโยชน์อย่างยิ่งยวดมันทั้งโลกใบนี้ด้วย รวมทั้งประเทศไทยชาวเราด้วยนะครับรวมทั้งในหลายอย่างก็ติดตามกันเอาเองก็แล้วกันว่าเสียงดังที่ลุงเคาะเป้งเนี่ยมันส่งอะไรต่างๆนานาได้เยอะทีเดียวเป็นความจริงเรื่องนี้นะอีกทีก็ได้นะครับ เห็นไหมครับ สรุปฝนตกต้นไม้ก็ได้รับนะสัตว์ใดๆก็ได้รับมนุษย์ก็ได้รับประโยชน์นี่คือส่วนที่รับเต็มๆแล้วยิ่งใหญ่ไปกว่านั้น ถ้าหากว่าระเบิดนิวเคลียร์มันตูมในโลกใบนี้ขึ้นมาปุ๊บ เห็นไหมมันจะส่งผลไปทั้งโลกใบนี้เลยนะครับ ถ้าบ้านเรามีฝนตกก็แปลว่าป้องกันได้ด้วยเห็นไหมลุงคิดถึงขนาดนั้นนะครับ นะถ้าเป็นไปได้ก็ขอให้อยู่ในบรรยากาศเดียวกันครับผมยังไงก็สุดแท้แต่เถอะ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มไหนก็ตามที ขอให้ ลุงก็ขออย่างเดียวว่า รู้จักกับลุงแล้วก็อย่าดูถูกเหยียดหยามทั้งคนและสัตว์ที่เขาด้อยโอกาสกว่าเรา นะ ทุกชีวิตมีค่าเท่ากันนี่เป็นต้น นะ การประกอบสมาชีพ ประจำวัน ไม่มีหาให้มีไม่พอหาให้พอสิ่งนั้นคือของอยู่ของกินของใช้และของเก็บใช่ไหมพยายามยืนอยู่ในจุดนี้ให้ได้ทุกๆท่านแค่นั้นเองในการที่ รู้จักลุงหงอกแล้วก็ขอให้เป็นไปตามนี้ จะได้มากได้น้อยเรื่องหนึ่งก็แล้วกันแต่สำหรับลุงก็พยายามที่อยากจะ มอบให้ลุงก็ อายุเกินกว่าเจ็ดสิบเจ็ดปีเข้าไปแล้วนะครับ หลายท่านก็คงจะต้อง แต่น้อยกว่าลุงหรือว่าเท่ากับลุงหรือมากกว่าลุงก็ แล้วแต่จะว่ากันก็ทุกเพศทุกวัยนั่นนะได้รับตรงนี้นะ เอาเถอะไหนๆก็ไหนๆแล้วก็ถือว่าเป็นตัวแทนในหลายท่านกันแล้วกันที่เป็นห่วงลุงอย่างค่อนข้างจะมาก และลุงก็ยึดอยู่ในใจอยู่แล้วเรื่องพวกนี้คำว่าทางสายกลางทางสายกลางมัชฌิมาปฏิปทา แต่ความจริงต้องพัฒนาใจให้ไปสู่อุเบกขา ต้องอุเบกขา มัชฌิมาสู่อุเบกขา เกินอุเบกขาแล้วจึงจะรู้ในสิ่งที่ลุงกำลังทำเวลานี้ โอเคไหมครับถ้าไม่เกินอุเบกขาก็ก็ยังยังไม่รู้กันแล้วกัน แต่เอาเถอะมนุษย์ยุคนี้จะรู้ในสิ่งที่ พระศาสดาใดๆที่ทุกพระองค์ให้มายุคนี้แหละครับจะได้เพราะว่ามันมีลุงหงอกมาพูดจาอะไรต่างๆนาสารพัดเพราะฉะนั้นสังเกตได้ดีว่าลุงจบรายการทุกครั้งลุงจะมีคำว่าสาธุอามินอาเมนโอมและอมิตตพุทธเสมอ ก็แปลว่า มันน่าจะมา รับรู้สิ่งเดียวกันแล้วต่อไปนี้ นะหรือว่าโลกใบนี้จะศิวิไลมากยิ่งขึ้น หรือไม่แน่นอนในช่วงเวลาที่มีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันก็เป็นลักษณะค่อนข้างจะเป็นกาลียุคหรืออยู่หรือไม่ขอให้อยู่ในเกณฑ์ที่พิจารณานะครับแต่ทั้งหมดเราไม่ต้องกลัวเราก็ต้องเข้าใจไปตามบทบาทลีลาโอเคนะหวังว่าคุณหลายๆท่านกันแล้วกันนะฮะคุณยูสมายเนี่ยก็เชื่อว่าคงจะได้รับเต็มๆจากวันนี้ thank you very big จบข่าวครับท่าน